สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับ วันนี้แอดมาอยู่บริเวณชุมชนบ้านเม็งนะครับ โอ้ยห่างหายกันไปนานเลย แต่ก่อนนะครับ แอดจะถ่ายบริเวณตรงนี้เยอะมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับขบวน ธรรมดาที่สองหกสองนะครับ ต้นทางหัวหิน ปลายทางกรุงเทพกำลังลอดสะพานยกระดับสาย นครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ขบวนดีเซลรางนะครับ ขบวนสองหกสองนะครับ หวีดยาวๆกันไปเลย กำลังผ่านชุมชนบ้านเม็งนะครับ เอส อาร์ ที หนึ่งหนึ่งสามหกครับ เอส อาร์ ที หนึ่งหนึ่งสามหกนะครับ นำขบวนดีเซลรางนะครับ ที่สองหกสองนะครับ ต้นทางหัวหิน ปลายทางกรุงเทพนะครับ ผ่านชุมชนบ้านเม็งไปแล้วนะครับ แอดไม่ได้ถ่ายซะนานเลยชุมชนบ้านเม็ง ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ